ดูไอซี่
กินข้าวใส่แมส กินมาม่าใส่แมส อ่ะกินแล้วกินให้ดูหน่อยกินมาม่าใส่แมสอ่ะ กินมาม่าใส่แมสดูหน่อยสิกินมาม่าใส่แมสอ่ะอร่อยไหมมาม่าครับสวัสดีครับพี่เอิงสวัสดีครับเอ๊ะอ่ะกินมาม่าเหรอเมื่อกี้กูเห็นกินอย่างอร่อยมากเลยอ่ะกินให้กูดูหน่อยเลย อ่ะกินยังไงอ่ะกินมาม่าใส่แมสอ่ะ อ่ะเร็ว กินให้ดูหน่อยเร็ว เร็ว อ่ะเร็ว
ตบมือแปะแปะเปียแปะเข้ามา แล้ว
กินแล้วก็ปิดโอ๊ยเธอยานหยังเธอยานนี่เป็นโควิดสิฮะ
ใช่ครับ
อ๋อเราต้องความเป็นโควิดเหรอ
เขาไม่หรอครับ
อ่ะไม่เป็นไรเธอก็ถอดออกแล้วค่อยกินอ่ะเอาตามสะดวกตามสะดวกนะครับ ตามอัธยาศัย
สะดวก
เอ้ยหน้าหล่อแล้ว อ่ะแบบเขาทำไมกินมาม่าใส่แมสกินมาม่าใส่แมส กินมาม่าใส่แมส
กินมาม่าใส่แมสปิดแมสเอาแมสออก
อ่ะกินแล้วกินแล้ว กินอ๋อกินให้เสร็จก่อนแล้วค่อยใส่ กินให้เสร็จก่อนแล้วค่อยใส่อย่าเกินไปหลายดอก